สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่รายการบ้านสีขาวทาง Nat TV ที่นี่ที่เดียวกับดิฉันเปิ้ลอนามานค่ะ ทุกค่ำคืนของวันเสาร์เรามีนัดกันเวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มครึ่ง1ชั่วโมงกับสาระน่ารู้ค่ะ ที่จะนำมาประโยชน์สู่คุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพ เรื่องของมีหลายท่านบอกว่าให้เปิ้ลหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องราวของผู้สูงอายุ แล้วก็การได้รับ เงินโซเชียลนะคะ แล้วก็อยู่กับเมืองไทยจะได้รับหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้มีกรีนการ์ดได้รับหรือเปล่า แน่นอนกำลังหาคำตอบแล้วก็เชิญแขกรับเชิญมาค่ะ แต่สำหรับในค่ำคืนนี้สำหรับคุณที่กำลังคิดจะกลับบ้าน กลับไปเที่ยวเมืองไทยกันนะคะสำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้แน่นอนสำหรับหลาย ๆ ท่านที่บอกว่าขอมานานแล้วเมื่อไหร่จะนำเสนอสักทีนึงว่าในช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนดีธันวาคม แน่นอนค่ะอากาศตอนนี้บ้านเรากำลังเริ่มหนาวแล้ว ฝนไม่อาจจะไม่มีบางจังหวัดนะคะแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนดี แขกรับเชิญท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของสถานที่ที่สวยงามของเมืองไทยของเรานี้แหละค่ะ ในค่ำคืนนี้แน่นอน และสำหรับคุณโดยเฉพาะคุณที่โทรมาบอกทางรายการว่าเมื่อไหร่จะพาจัดไปเที่ยวสักทีหนึ่งที่เมืองไทยนี่แหละก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ในค่ำคืนนี้แน่นอนสำหรับคุณที่ดูรายการคำถามคำตอบอยู่ในรายการจะไม่บอกนะว่าคืออะไร แล้วก็ให้คุณได้มีส่วนร่วมกับทางรายการค่ะ เดี๋ยวจดเบอร์โทรศัพท์ของออฟฟิศของบ้านสีขาวไว้นะคะ เบอร์ที่อยู่หน้าจอคือออฟฟิศของบ้านสีขาว ใครตอบได้ก่อนมีของรางวัลให้ 5 ท่านแน่นอนละค่ะ จาก ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลอสแองเจลิสค่ะ มีของรางวัลมาแจกคุณด้วยให้คุณได้ร่วมสนุกว่าคุณรู้สถานที่ท่องเที่ยวที่เมืองไทยมากน้อยแค่ไหนเอาละค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องราวของหนังสือน่าอ่านจากร้านหนังสือดอกหญ้าวันนี้มีถึง2เล่มด้วยกัน เล่มแรกนี่แน่นอนละค่ะเพราะว่าวันนี้เราพูดเรื่องเที่ยว เราก็แนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของเมืองไทย เล่มแรกเป็นจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ อสท.ทำมานานหลายสิบปีแล้วล่ะ แล้วก็ยังอยู่คู่กับเมืองไทย อยู่คู่คนไทยมานานแล้วล่ะค่ะสำหรับในช่วงนี้ที่เมืองไทยเนี่ยเป็นหน้าฝน หน้าหนาวก็ใกล้เข้ามา จะเที่ยวที่ไหนดีแน่นอนล่ะค่ะกับในเล่มนี้บอกไว้โดยเฉพาะภาพวิวสวยๆนะ ที่ถ่ายทำกันได้แบบชนิดที่แบบ professional โดยเฉพาะเรื่องราวอันนี้แหละ สวยมากทีเดียวน้ำตกของเมืองไทย บางท่านยังไม่เคยเห็นว่า Unseen in Thailand เนี่ยที่เมืองไทยมีที่ไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานน้ำตกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย และเล่มนี้ค่ะสำหรับคุณที่รักสัตว์ คู่มือดูผีเสื้อทั่วไทยนี่แถมให้ฟรีเลยนะเล่มบางๆ และทุกเล่มของอสท.ของที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะแถมให้ฟรีทุกๆเล่มค่ะ คุณไปดูได้นะคะ ที่ร้านหนังสือดอกหญ้าเล่มนี้ดิบซะหน่อยเดี๋ยวจะหมดซะ อีกเล่มหนึ่งค่ะสำหรับเรื่องราวของ หนังสือเล่มนี้เป็น แนะนำสำหรับภูกระดึงภูเรือภูหลวงภูสวนทรายสำหรับคุณที่ยังไม่เคยปีนเขา เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องของทริปที่จะพาคุณไปเที่ยวนะคะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของเมืองไทยเยอะแยะสถานที่พักอะไรต่อมีอะไรอาหารการรับประทานนี่บอกอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนี่ไปหาอ่านเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อได้โดยเฉพาะคุณที่อยู่ที่ ต่างรัฐก็สั่งซื้อได้นะคะเบอร์ที่อยู่หน้าจอคือร้านหนังสือดอกหญ้าค่ะตอนนี้เหลือสาขาเดียวที่บนถนนฮอลลีวูดใต้ห้องอาหารไทยแลนด์พลาซ่าค่ะส่วนเล่มนี้เราแจกกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคู่มือกงสุลสำหรับคนไทยค่ะนี่สำหรับเล่มนี้ นี่ เห็นหรือเปล่าอยู่หน้าจอแล้วก็มีนะคะสำหรับเล่มนี้ค่ะ นี่แหละค่ะขอมาได้ฟรีค่ะโดยมีกติกาง่ายๆส่งซองติดสแตมป์6ดวงจากหน้าซองถึงตัวคุณเองให้เรียบร้อยซองขนาดนี้6 x 9 นิ้วหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็จากหน้าซองมาให้เรียบร้อยส่งมาถึงบ้านสีขาวโปรดักชั่นที่อยู่หน้าจอคือ address ของบ้านสีขาวค่ะ ตรงนี้ นี่นะคะ PO Box 80363 RSM แล้วก็ California 92688 เราก็จะจัดส่งไปให้ถึงที่บ้านแต่ติดสแตมป์มา6ดวงด้วยนะคะสำหรับคุณที่จะได้ส่งถึงตัวท่านเองแล้วทางทีมงานเราก็จะจัดส่งไปให้เป็นคู่มือที่ดีมากๆทีเดียวสำหรับคุณที่อาจจะยังไม่ทราบว่าการทำหนังสือเดินทางทำยังไงแล้วกฎกติกามารยาทเวลาที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเยอะทีเดียวสำหรับเล่มนี้เราแจกให้ฟรีผ่านรายการบ้านสีขาวตอนนี้เบรกชมสิ่งที่น่าสนใจครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าไปเที่ยวกันที่เมืองไทยค่ะ
There is a place revealed so rare and yet so real. Once in a lifetime, land of discovery, beauty and mystery, and dignity. Above the clouds and sun, two hearts would beat as
ทุก ครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันจะขนแขน stand up ลุกไปเลยก็จะเป็นได้ยินเสียง Once in a Lifetime นี่แหละค่ะเป็นอะไรที่น่าเที่ยวและทั้งหมดก็คือที่เมืองไทยกลับบ้านกลับไปเที่ยวเมืองไทยกันให้ได้นะคะทุกๆครั้งเวลาที่อีกรายการหนึ่งของท่องโลกสดใสเวลาวันศุกร์ 3 ทุ่มตรงคุณจะเจอกับเสียงอย่างนี้แหละค่ะกลับบ้านกลับไปเที่ยวเมืองไทยกันนะคะและสำหรับในช่วงเวลานี้บ้านสีขาวกับดิฉันเปิ้ลอนามาช่วงเวลานี้สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลอสแองเจลิสค่ะแน่นอนอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของเมืองไทยเรามี77จังหวัดคุณเที่ยวหมดหรือยังดิฉันเองชอบเมืองไทยรักเมืองไทยมาตั้งแต่เล็กๆอย่างเที่ยวไม่หมดเลยยังไม่ต้องไปเที่ยวหรอกเมืองนอกเมืองนาค่ะเอาเงินดอลลาร์กลับไปบ้านกลับไปเที่ยวบ้านเราดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวทุก ตลอดเวลาเนี่ยเที่ยวได้อยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องราวของ ทะเลอุ่นอยู่แล้วว่าที่เนี่ยอย่างที่ขึ้นเหนือล่องใต้เราก็เที่ยวได้อยู่แล้วใช่ไหมน้ำตกและฤดูไหนน่าจะเที่ยวที่ไหนดีโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะและก็เดือนธันวาคมเดือนมกราคมหรือว่าหน้าร้อนของบ้านเราน่าจะเที่ยวที่ไหนดีนะคะแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ที่ให้เกียรติกับรายการบ้านสีขาวค่ะท่านเพิ่งเดินทางมาจากประเทศไทย ได้ไม่นานเพื่อมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลอสแองเจลิสค่ะรายการบ้านสีขาวขอต้อนรับคุณกุลปาโมทวรรณเลิศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ
ค่ะ ก็อยู่พออยู่ตัวแล้วค่ะ
พออยู่ตัวแล้วนะคะอาหารการรับประทานเหมือนบ้านเราไหมคะ
ค่ะ โอ้อุดมสมบูรณ์มาก ทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องคิดถึงเมืองไทยเลย ที่นี่ก็คืออีกบ้านหนึ่งที่ใกล้เคียงกับความเป็นไทยมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาหารการรับประทานโดยเฉพาะอยู่ที่ในฮอลลีวูดเนี่ยอาหารเยอะมากนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวของก่อนที่จะมารับตำแหน่ง ที่ใน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลอสแองเจลิส
ค่ะ
ดูแลทางด้านไหนก่อนคะที่ทท.ค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนจะอยู่ในฝ่ายส่งเสริมสินค้าการท่องเที่ยวค่ะก็ดูแลในเรื่องของการที่จะเตรียมสินค้าตัวแหล่งท่องเที่ยวสินค้าก็จะหมายถึงแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็บริการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะจัดสรรให้ตรงกับความต้องการของตลาดในแต่ละกลุ่มทั้งคนไทยชาวต่างประเทศชาวต่างประเทศเองก็จะมีทั้งเป็นกลุ่มของอเมริกันกลุ่มยุโรปหรือกลุ่มเอเชียนะคะ
อืม ค่ะ
หน้าที่ของเราตรงนั้นก็คือการ รวบรวมทำสร้างเป็นโปรแกรมขึ้นมาว่าตลาดไหนจะมีความสนใจในแหล่งท่องเที่ยวแบบไหนนะคะแล้วก็ส่งให้ทางฝ่ายตลาดเข้าไปเสนอขายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วฝรั่งเขาชอบเที่ยวที่ไหนบ้างคะสำหรับบ้านเราอะค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงชาวต่างชาติที่เป็น
ค่ะ
ลักษณะเป็นทางตะวันตกนะคะ
ค่ะ
รูปแบบที่เขาชอบก็หนีไม่พ้นเรื่องวัฒนธรรมนะคะ
อืม
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเรามีความหลากหลายมากแต่สิ่งที่เป็นตัวผูกพันและทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปที่ประเทศไทยเนี่ยตัวหนึ่งอย่างแน่นหนาเลยก็คือเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนไทยนะคะที่มีความอ่อนโยนมีความเป็นเจ้าบ้านนะคะทำให้เขารู้สึกประทับใจแล้วก็วัฒนธรรมที่สวยงามนะคะวัดวาอาราม
ค่ะ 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 อื ม
ชีวิตความเป็นอยู่อาหารเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่เลื่องลือว่าถ้าไปประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านอาหารภัตตาคารหรูหราที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้แต่อาหารพื้นถิ่นอาหารตาม
แต่ละจังหวัดอืม
ตลาด ใช่อาหารท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ชาวต่างชาติก็พร้อมที่จะทดลองรับประทานอาหารแปลกๆในบ้านเราค่ะ
ค่ะ ใช่ฝรั่งเขาชอบนะอย่างเช่นพอบอกส้มตำ hot hot แต่ก็จะกินน่ะใช่ไหม hot ก็จะกินน่ะ spicy ก็จะกินจะลองซะให้หมดเลยว่ามันแซ่บอีหลีจริงไหมอย่างอีสานหรือว่าอร่อยจริงไหมอย่างภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยเผ็ดจริงหรือเปล่าแล้วเขาก็ชอบโดยเฉพาะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เนี่ยต้องขอโฆษณาคุณผู้ชมค่ะที่ใน
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
LA เนี่ยค่ะลอสแองเจลิสได้รับรางวัลค่อนข้างเยอะมากๆแทบทุกปีแล้วก็เป็นอะไรที่ ฝรั่งต่อแถวยาวมาก
อืม
ห้องอาหารจิตรลดาเป็นอาหารทางภาคใต้ที่ได้รับรางวัลมาหมาดๆใช
อืมค่ะค่ะ รสจัดค่ะ
่
ค่ะ
ฝรั่งเขาก็บอกว่าบางแล้วก็เคยไปสัมภาษณ์ของ พี่แจ๊ดพี่ตุ๋ยเนี่ยแหละก็บอกว่าฝรั่งเขาทานเผ็ดด้วยนะ เขาทานเผ็ดกับเราด้วยนะ
ก็
แล้วเขาก็ชอบอาหารไทยมากๆด้วยนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะอาหารไทยเป็นตัวดึงเข้าหาเรื่องของการท่องเที่ยวได้ดีมากเลยนะคะเราก็มีโปรแกรมเยอะแยะเลยที่จะทำให้เขารู้สึก เชื่อมโยงกันได้
อืม
เวลาเราพูดถึงอาหารไทยเราจะพูดถึงอาหารทางเหนือรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรรสชาติอย่างไรก็มีการนำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวทางภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโปรแกรมที่ทททก็ทำอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อย่างภาคเหนือพอเขาบอกว่า สงกรานต์
ค่ะ
แน่นอนเชียงใหม่นะเจ้าใช่ไหม
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะตรงนั้นมีความเข้มแข็งมากเพราะว่าเขาเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วจนปัจจุบันก็มีการทำให้คนท้องถิ่นและคนนักท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนร่วมในการเล่นสงกรานต์ด้วยกันได้นะคะ
อืม ค่ะ
ทั้งชาวต่างชาติอย่างอเมริกันเนี่ยไปถึงวันสงกรานต์เนี่ยเราจะเห็นเขาอยู่ตามวัดนะคะไปดูพิธีการของการก่อกองทรายนะคะ
อืม อ๋อ
การทำบุญการถวายปัจจัยต่างๆอะไรที่เข้าไปสู่วัดเนี่ยเขาจะเดินดูกันอย่างชื่นชมแล้วเราก็สุดท้ายก็เรื่องของการรดน้ำสาดน้ำเล่นน้ำ
ค่ะ
รดน้ำขอพรผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราทำอะไรกิจกรรมกันอยู่ที่ตามถนนหนทางที่เราเล่นน้ำสาดน้ำเนี่ยฝรั่งก็จะมานั่งพูดคุยหรือชวนทำกิจกรรมร่วมกับเราก็สนุกสนานนะคะแต่ไม่ใช่แค่เชียงใหม่ทางประเทศไทยตอนนี้มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดของการเล่นสงกรานต์เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
พระประแดงขึ้นชื่อ
ใช่
ใช่ไหม
พระประแดงก็เป็นเรื่องของมอญซึ่งก็ประเพณีอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะมีการแห่มีกระบวนมีอาหารที่แตกต่างหลากหลายนะคะพอ่ลงใต้ก็เป็นสงกรานต์อีกแบบหนึ่งอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช อืม
ไปเมืองไทยเนี่ยพูดเรื่องเดียวกันเนี่ยในแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะคะกว่าจะเที่ยวได้ครบเนี่ยก็ต้องใช้หลายครั้ง
อืม คุณผู้ชมที่มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าแน่นอนแล้วล่ะค่ะเกิดที่นี่แน่นอนเขาอาจจะยังไม่คุ้นหรือยังไม่เคยไปที่เมืองไทยนะคุณผู้ชมค่ะหรืออาจจะมีสามีอาจจะมีภรรยาเพื่อนฝูงชักชวนกันไปเที่ยวเมืองไทยนะเที่ยวได้ตลอดทั้งปีด้วยเรียนถามนิดนึงค่ะผอ.ค่ะ
ใช่ ค่ะ
อยู่เมืองไทยเที่ยวครบไหมคะ
ที่เดินทางทำงานเนี่ยค่ะ
ทำงาน
ถ้าพูดถึงทำงานเนี่ยก็ยังขาดอยู่ไม่กี่จังหวัด
โอ้โห
นะคะ
น่าอิจฉาจัง
แต่ก็เป็นเรื่องของการทำงานค่ะ <chuckles>
ค่ะประทับใจที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
แต่ละที่แตกต่างกันจริงๆนะคะแต่ละครั้งที่ไปเราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมาที่นี่แล้วชอบจังเลยไม่คิดว่าจะชอบที่ไหนอีกพอไปอีกที่เราก็คิดอีกว่าโอ้ที่นี่ก็ชอบจังเลยไม่ชอบที่ไหนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไม่ได้ว่าที่ไหนนะคะเพราะว่าถ้าอย่างไปทางภาคอีสานเนี่ยทางพี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่นี่ถ้าไม่ใช่คนอีสาน
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
บางทีอาจจะไม่เคยไปด้วยซ้ำไปแต่ถ้าได้ไปเนี่ยจะรู้ว่าที่อีสานเนี่ยมีเสน่ห์น่ารักทั้งคน
อืม
บ้านช่องห้องหอเรือนบ้านเรือนต่างๆอาหารการกิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิธีการที่เขาใช้ชีวิตเนี่ย ได้มีโอกาสไปอยู่ในเมืองเล็กๆของทาง จังหวัดเลยนะคะอำเภอเชียงคาน
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งเป็นเมืองริมน้ำโขงคนที่นั่นน่ารักมาก
ใช่ได้ข่าวเหมือนกันพี่เปิ้ลยังไม่เคยไปเหมือนกันนะไปแต่ภูกระดึง
นะคะ ค่ะ อ๋อภูกระดึงเก่งนะคะยังไม่เคยไปเลยค่ะภูกระดึง
ค่ะ ปีนตั้งแต่เล็กๆไง
ตอนนี้ไม่
ถ้าตอนนี้ก็คงตายคาตรง
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะจะบอกว่าแหมไม่สุภาพตีนภูใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ต้นกับต้นก็คันคาก็คงกระดุกกระดุกแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกจะมีเป็นอะไรในรูปแบบที่จะให้คนพิการขึ้นไปได้ด้วยผู้สูงอายุจะขึ้นไปได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็กำลังหาช่องทางที่จะทำด้านนั้นอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ข้อลงตัวแต่ก็ไม่นานก็คงจะมีโอกาสนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุก็คงจะได้มีโอกาสขึ้นไปเที่ยวบนภูกระดึงครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ไหม ผู้สูงอายุด้วย อันแน่นอนเขาต้องไปยืนตรงป้ายอันนั้นใช่ไหมคะว่าผู้พิชิตภูกระดึงพี่เปิ้ลถ่ายมาแล้วแหมเป็นความปลื้มใจแต่ตอนนั้นอายุ15ผ่านมานานแล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วถ้าคุณที่ดูอยู่ยังไม่เคยไปบุกนะยังไม่เคยไปพิชิตภูกระดึงต้องไปให้ได้นะดิฉันนำเสนออยู่ในรายการอีกรายการหนึ่งวันศุกร์บ่อยครั้งมากที่จะบอกว่าพาไปภูเรือนี่แหละค่ะภูกระดึงแล้วก็ภูเรือน้ำหนาวไปหรือยังโอ้ยเยอะแยะมากตอนนี้เราเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Unseen in Thailand Amazing in Thailand หรือว่าอาหารการรับประทานหรือว่าแค่อาคาซ่าทิฟฟานี่ที่พัทยาคุณไปหรือยังโอ้ยสาวประเภทสองนี่อิจฉามากๆโดยเฉพาะด้านหลังนี่แหละค่ะที่อำนวย เรียกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจแต่สำหรับไม่ใช่แต่คนไทยนะพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วเนี่ยคุณที่มีครอบครัวเป็นชาวต่างชาติพาไปกราบสักครั้งนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ เมืองไทย มีอะไรอีกมากมายที่น่าค้นหาและเรียนรู้ และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ พบกับแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่คุณอาจไม่เคยเห็น อาหารไทยที่ชาวต่างชาติหลงไหล ร่วมเดินทางไปกับเราและพบมุมมองใหม่ๆได้ในท่องโลกสดใส ทาง NAT TV นะคะ